ครับนะคนนะทุกคน เรามาถึงบ้านแล้วนะคน มาถึงบ้านแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานให้ดูเลย มาชมกันนะ ว่าจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่ แต่วันนี้โคตรหมาน หมานสุดๆ หมานอีหลีออหลอ หมานแท้ หมานหลวงครับพี่น้อง ไปเสียวลงซอยผมเนาะ น้องคุณ ล้นถังเลยพี่น้อง ล้นถังเลย เต็มอาญะ โคตรคักโคตรเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ มันจะปลายพี่น้องนี่ โคตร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  โคตรคักโคตรแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ข่อยสิลงได้จั่งใดนี่ หึ ข่อยสิลงได้จั่งใดพี่น้อง นี่ ขนาดล้นถังแล้วนี่พี่น้อง โคตรวะ ขนาดล้นถังเลยเด้อพี่น้องนี่ ยังมีข้างในอีกนะพี่เนี่ย ยังมีในถุงอีกเลยเนาะ เครื่องกระสอบ เครื่องถุงมันถุงผ้าพี่น้องคุณน่ะ ปลาค่อใหญ่ก็มีคุณ ปลาค่อใหญ่ก็มี โอ้ย คัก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 พี่น้อง โคตรคักโคตรเนี่ยเนาะ โอ้นี่ เอา หน้าคนนะ เดี๋ยวผมเทให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมเทให้เบิ่ง เทให้เบิ่งว่าปลามันสิได้หลายส่ำใด เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้นครับ มันสิหลายส่ำใดเนาะ ทั้งนอกทั้งใน ถังก็ล้น นี่ถูใส่ถุงอีก อุ้ย แต่ใส่งามๆ มื้อนี้ติดคักติดแน่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนผมเทครับ เดี๋ยวผมสรุปผลงานให้ฟังหลายๆ เลย เอา เราไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ